โอ้โหมัวแต่มอง map มัวแต่เลื่อนมอง map เฮ้ยอย่างนี้ทาร่าเอาเหรอ ใจร้อนไปเปล่าโอเค นี่แหละคิเรนไม่ดู skill ทาร่าเอาไม่โดนแต่ตายอยู่โอ้ ไม่จะตายแล้วนะ แต่ว่าก็ถึกเกิน ตะวัน ระบำคางูระ อะไรวะ เข้ามาโอ้โหคีป เพราะว่า ไม่มีตัวกันแล้วนะครับ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะฮะ Kitrito นะครับผม เฮ้ย ก็ หายไปนานเลยนะครับกับการทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเนื่องจาก อ่า มีหลายๆเรื่องนะครับที่เข้ามาในชีวิตเนาะ ก็ทำให้ผมแบบ อ่าไม่ได้ ทำคลิปได้สม่ำเสมอเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ว่างแล้วนะครับก็จะพยายาม ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเฮ้ยช็อตนี้เอ้ยเขาจะเอาว่ะ ยังไงยังไงสิเฮ้ยโอ้โดนตันเรียบร้อยพี่แต่เพื่อนเราเยอะกว่าทุเรียนมาแล้วเออ เรียบร้อยครับ โอ้โหเกือบตายแฮะแต่ว่าไม่เป็นไรยังได้อยู่ ก็นั่นแหละครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงก็จะกลับมาทำแน่นอนผมไม่เคยคิดคิดที่จะลืมคนดูหรือว่าผู้ติดตามของผมเลยสักนิดนะครับผมก็คิดถึงอยู่เสมอนะ โอเคครับก็ มาดูกันในเกมดีกว่า โอเคครับขอรีเลือดก่อนนะฮะ อ่าลูเมียเขาอันติเช็คไปแล้วนะครับเฮ้ยแต่ลิงโลมากเลยนะข้างล่างเนี่ย แต่ว่าเราจะเล่นบนนะครับ เพราะว่ายังไงก็ขอมังกรไว้ก่อนนะครับช่วงต้นเกมอุ้ยแพนด้าตายไม่เป็นไรฮะแลกกับลิง ถือว่าเทรดๆกันไปนะครับ เฮ้ยอย่างนี้ยังไงสิจะรัดโอ้โหขอรัดแล้วกันไม่ได้แฮะ อืมว่าจะขอรัด โถ่เอ้ย นิดเดียว ไม่ <laughs> เป็นไรฮะให้เพื่อนไปก็ดีนะ นี่เอามังกรเลยฮะน่าจะไม่มีใครมากวนฮะ เพราะว่าคิวเลนก็อยู่ข้างล่างนะ ฟาร์มบูอยู่เลยเฮ้ยอย่างนี้ทาร่าเข้าเข้าบูนะฮะ ยังไงสิ น่าเล่นอยู่นะฮะ เอาเลยปะล่ะเปิดอันตีแล้วครับผม เฮ้ยโอ้โหไม่โดนใครสักคนเลยนะ ไม่เป็นไรฮะถอยมาก่อนแล้วกัน โอเคตีตัวเล็กแก้เขินนะครับ เออไม่ได้อะไรเลย เขาถอยเร็วมากนะครับก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคครับอย่างน้อยเอาเอา dark แล้วกัน ไม่เสียเปล่านะครับ <laughs> เฮ้ยเสียดาย ulti อยู่นะอุ้ยช็อตนี้ลูเมียเกือบแล้ว ระวังนะเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย สกอร์เท่ากันแล้ว โอ้โห เขานำแล้วเนี่ย นี่ยังไงครับ สองคนก็ไม่หวั่น มาเหอะ เออ ขอไปทีนึง มาดิ สองไอ้สองเลย โอ้โห สองกลัวหนึ่งอะไรครับเนี่ย อ่า ได้ป่าวะ แบบ กดดันแบบ กดดันนิดนึง เออ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ถอยก่อนนะฮะ อย่างนี้ยังไงครับ ข้างบน น่าจะมีประเด็น โอ้โห แต่แวนเจ็บจัด ไม่น่าได้นะอย่างเงี้ย เคาะไปทีนึงครับ ช่วยเพื่อน ตอดตอดไปนะครับ ถอยมาก่อน ฮ่าฮะ ทูเลน เฮ้ย มัวแต่มองทูเลน เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ โอ้โห ดีนะ ดีนะที่เป็นเทนกับไวโออย่างเดียว ถ้ามีคิวเลนด้วยน่าจะตายนะครับ หรือไม่ก็ถ้ามีเมดนะครับ น่าจะเรียบร้อยเหมือนกัน โอ้โห มัวแต่มองอ่ะ มัวแต่เลื่อนมองแมป เฮ้ย อย่างนี้ ทาร่าเอาเหรอ ใจร้อนไปเปล่า โอ้โห โอเค อย่างน้อยก็ไม่ให้เพื่อนเสียเปล่า โอ้โห เรียบร้อยฮะ ใจร้อนเกิน ตามเพื่อนไง ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ หมายถึงทีมเขาว่าได้ ไม่ใช่ทีมเรา ได้หนึ่งเสียสองครับ แถมได้เป็นโลมนะ เสียป่ากับโลมก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าได้ไวโอเมื่อกี้ก็แลกๆกันไปนะ แต่นี่ไม่คุ้มเลย <coughs> เฮ้ย บับโดนเวทร้อย โอ้โห ทูเลนตาย ไม่เป็นไรฮะ ก็ค่อยฟาร์มนะ ชึบ โอเค โอเคครับผม ก็กลับมาฟาร์มกันใหม่เนาะ เมื่อกี้พลาดหนักเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ฟาร์มใหม่ได้นะ ช็อตนี้เขาเห็นนะครับว่าเรามา แต่ว่าน่าจะได้ล่างอย่างชัวร์ บอกเลย เอา creep เล็กด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ย buff ฟ้าเกิดพอดี อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ เอา buff เลยแล้วกันนะครับ ตัง buff เออ แต่ว่าคิเรนเอามังกรนะครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย อย่างนี้ได้เนี่ย คิเรนไม่ดู skill ทาร่างั้นหรอ เรียบร้อยครับ เปิดปานตะวัน ไล่ฟันเรียบร้อย โอเค น่าจะได้กลางนะอย่างเงี้ย ไม่มีใครมากันแฮะ โอเคครับ โอ้โห กลางชิวเลย เทมาช้าไปนิดนึงนะเพื่อน โอเค กลับไปฟาร์มกันต่อนะครับ เพราะว่าว่าจะเล่นบนนะครับ ช็อตฟาร์มเสร็จ เฮ้ย เทลงล่างแฮะ ช็อตนี้น่าจะมีแค่ไวโอนะครับ ที่ขึ้นมากันนะ เพราะว่า เทนเขาลงไปกันล่างนะ จังหวะนี้เราไม่น่า น่าจะสองสองไหมก็สองหนึ่งนะครับ นี่ไง เฮ้ย แต่ว่ามีลูเมียนติไม่เป็นไรครับ โอ้โห เปิดปานตะวัน เพื่อนน่าจะได้เรียบร้อย โอเคครับ ป้อมนี้เป็นของเรา นี่ฮะ ข้อเสียของการไม่ปล่อย คือถ้าปล่อยก็ไม่เสียคนครับ จะเสียแค่ป้อมนะ แต่ก็นั่นแหละครับ เขาน่าจะคิดว่ากันไหวเนาะ แต่ว่านั่นแหละ ไม่มีโลมก็ ไวโอก็ ยืนไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว damage ทั้งสองตัว มันล้วง ไม่ตายก็แปลกแล้วแหละ โอ้โห ไม่โดน แต่ตายอยู่ เออ โอเคครับ เฮ้ย บัฟฟ้าเกิดพอดี timing โคตรเป๊ะ อันนี้ไม่ได้นับไว้นะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ทุเรียนตาย เรียบร้อย อย่างนี้ยังไง เปิดปานตะวันมา ฮิโรคามิคากุระไปทีนึง เออ ต้องได้สักตัวแล้วปะ ไม่ได้ไง คิรินมาด้วย ถอยก่อนเพื่อน โอเค เฮ้ย แพนด้า โอ้โห สกายฟอลไม่โดนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เออ ค่อยๆเล่นเนาะ ถอยลงมาก่อนก็ได้นะครับ กลับมาฟาร์มกันต่อนะครับ ปูตัวนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะ มันได้ฟาร์มแบบ บางทีแบบ คือถ้า mage ไม่ได้ให้ creep กลางเราก็มาฟาร์มปูตัวนี้ได้อะไรเงี้ย เออ ปรับมาใหม่ก็ บาง บางเรื่องก็ดีนะครับ แต่บางเรื่องก็ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ว่าไง ลิงหายตัว แต่ว่าได้อยู่ครับ เฮ้ย ต้องได้แหละ ขอลิง เออ สวยเพื่อน โห ลิงเสีย shutdown นะฮะ โอเคครับ คล้ายๆพอนะฮะ ไม่เข้าสุดนะ เลือดครึ่งหลอดไม่ไหว โห กลางเราแตกปะเนี่ย มีใครกันทันเปล่าเพื่อน ฝากกันหน่อยดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับ น่าจะทันนะ เป็นคิวเลนนะครับ ถ้าเป็นไวโอนี่น่าจะยิงแตกเรียบร้อยนะ เยอะไปไหมเพื่อน ถอยมาก่อน ระวังคิวเลนดิ อย่างนี้น่าจะเอา dark ได้นะครับ เปิด ulti เลยแล้วกันครับ รีเปิด เดี๋ยวมีตัวมาร่วมวงด้วยนะครับ ไม่ดี โอเคครับ เรียบร้อย เออ ดีก่อนนะครับ ก็ เฮ้ย ยังไง โห คิวเลนเรียบร้อย ทีมเราเล่นดีด้วยกัน <coughs> ทีมเราก็เล่นดีอยู่นะครับ เพราะว่า มีจังหวะให้เราได้ฟาร์มด้วยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยครับตานี้ อยู่ในพุ่ม L ขวาเต็มเลย เชื่อผมดิ ถ้ามีคนเปิดเดี๋ยวผมตามบอกเลย ปึ๊บ ยังไง ทาร่าเปิดไหม เปิดให้หน่อย โอเค สวยครับ ยังไงช็อตนี้ เออ เคาะไปทีนึง ลิงน่าจะตายนะครับ เฮ้ย เออ ตาย น่าจะติดพลังแฝงปะ หรือว่าติดเกาะไฟทาร่าวะเมื่อกี้ ตายแบบล่องหนเลยนะ <laughs> น่าเศร้าจัด กลายเป็นศพไร้ญาติ เฮ้ย เทนเขาแยกดัน อย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ย อย่าว่า โอเค น่าจะตายแล้วนะ <laughs> แต่ว่าก็ถึกเกิน คือ passive เขาเด้งไง ไม่ใช่เลยหรอก อืม ช็อตนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ โอเค อ่ะ ได้ป้อมเรียบร้อย เอามังกรได้ปะค่อยๆเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ปั๊มดาก็หมดแล้วนะครับ กลับมาเอามังกรดีกว่านะ เฮ้ยทาร่า โอ้โห ป่วนจัดบอกเลย ถ้าทาร่าเกมนำนี่แบบ <laughs> คิวเลนแบบสู้ยากนะครับ เพราะว่าเบิร์ดเบิร์ดไม่ลงอะ ไม่ใช่อะไร ยังไงสิ มีคนมาไหม ดักๆก่อนนะครับ เผื่อแบบไบโอแหลมอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โห ลูเมียอันติ โอ้โห ทูเรนตายด้วย ชิบหายแล้ว ทูเรนอุตส่าห์แยกดันให้ แต่กลับโดนดักนะครับผม ไม่เป็นไร ชุบฟาร์มไปก่อนนะกัน รอทูเรนเกิดนะครับ เพราะว่าทูเรนก็เป็นหนึ่งในตัว damage ของทีมเรานะ ก็ต้องรอเพื่อนสักหน่อยนะครับ เฮ้ยแพนด้าแพนด้าใจเย็นเพื่อน อุ้ย เมื่อกี้ เห็นปะเอฟเฟกต์ทูเอฟเฟกต์คิวเลนมัน มันแวบๆอะ โผล่มาไงไม่รู้ โอเคครับ เปิด ulti เลยแล้วกันไวโอ ลิงไวโอเลย โอ้โห ไปเร็วจังวะ ไม่น่าได้ โอ้โห ตาย โอ้โห แลกไวโอไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วครับ พลาดนะเมื่อกี้ ไม่น่าเล่นคนเดียวนะฮะเมื่อกี้ เฮ้ย แต่ว่าทูเรนลัดได้นะช็อตนี้ สวยจัด โอเคครับ ก็เอาใหม่เนาะ เมื่อกี้พลาด พลาดไปนะครับ เข้าไปอยู่คนเดียวนะ ไม่รู้เข้าไปทำไมเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ได้นะ เกมยังไม่เสียเนาะ Dark Slayer เมื่อกี้ก็ทูเรนเขาเป็นคนได้นะ ถือว่าลูกเกมไม่เสียมากนะครับ แต่ก็ไม่ควรทำอย่างนั้นเนาะ การที่เข้าไปคนเดียวแบบ อ่า วัดดวงอะ <laughs> เพราะว่าลิงทุบคีด้วยนะเมื่อกี้ ยังไงสิ ลิงอยู่แถวนี้เปล่า โอ้โห แวนสวยมาก บอกเลย เฮ้ย คิเลน ยังไง เปิดปานตะวัน ระบำคางูระ อะไรวะ <laughs> มัวจัด จำท่าไม่ได้ โอเคครับ บนน่าจะแตกนะครับ เฮ้ย อย่างนี้จบได้นะ สองต่อหนึ่ง เฮ้ย ลิงเข้ามา โอ้โห ทุกคีป ไม่เป็นไร น่าจะจบแล้วแหละ เพราะว่า ไม่มีตัวกันแล้วนะครับ เทนก็ไม่น่าจะกันไหวเนาะ โอเคครับ น่าจะจบได้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม เอาละครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปเจ้า Tanjiro นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับ คิดถึงทุกคนมากเลยนะครับ ปุยปุยบ๊ายบาย เจอกันครับ